เราจะร้องเพลงรักยังไงเขาก็แบบได้แค่มองคู่ข้างๆแล้วเขาก็อะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขามาแต่มีอีกคนนึงแต่ว่าอีกคนนึงนั้นเขาอยู่ในใจ แต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว มันก็อาจจะเศร้า อยู่บนเวที คนไหนดีคะเอาเริ่ม แปลกๆละใช่เราก็ไม่ว่าคุณจะมาด้วยความรู้สึกไหนเราก็หวังว่าเพลงของพวกเรานะคะจะช่วยชโลมจิตใจให้กับทุกคนได้ แต่ว่า ถ้ามันยังไม่พอ แฮนนาสามารถให้คำแนะนำได้
ไม่เสียนะ
คำถามคืออะไรนะ
คำถามคืออะไร
ใครที่เศร้าใจเราแนะนำยังไงดี
วันนี้เอาง่ายๆใครที่เศร้าอยู่ใครที่อกหักใครที่แบบลืมเขาไม่ได้นะคะทุกคนนี่คือจอมองหน้าหนูค่ะ มองหน้าหนูนะคะหนูจะบอกว่า เราต้อง move on ได้แล้ว ถ้าวันนี้คุณเศร้าอ่ะคุณแค่ร้องไห้ออกมา แล้วก็ดูพวกเรา 4EVE ซะว่าพวกเราเข้มแข็งแค่ไหน
โอ้ยอย่าร้องไม่เอา อย่าพี่แคน
อยากให้ทุกคนสู้นะคะแล้วร้องเพลงด้วยกันกับเพลงภาพหลอน ช่วยกันร้องหน่อยนะคะทุกคน ขอละ
มีเฮ้ยมี prop ไม่มี prop อยู่ๆก็อยู่ๆกันแป๊บนึงนะคะ
เรา pause ความรู้สึกไว้แป๊บหนึ่งนะ
ให้เราฮึบไว้ก่อนเราฮึบไว้เราอย่าเพิ่งร้องไห้แป๊บนึง
น้ำตาเศร้าอยู่เศร้า
มา
ล่าสุดยกไมค์เองละ ขอบคุณที่มาก
ค่ะทุกคน เราไปต่อกันเลยค่ะกับเพลงภาพหลอนภาพหลอน
เปิดแฟลชมือถือได้นะคะ ถ้าแบตหมดก็ไม่เป็นไร
ในคืนฝันอยู่กับวันเหงาอยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหว อยู่ยังเจ็บช้ำอยู่ยังเดียวดายคล้ายๆคนจะขาดใจ ในวันนั้นอยู่ในความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม และทุกครั้งที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำคน ถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมใจฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่จากนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมจริงแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและฉันเสียใจ ไม่นึกถึงขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันเพราะเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันนั้นเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาถึงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ เรื่องราวที่ดี ของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน